จุดจบของชาวพม่าที่เรียกร้องสิทธิจากประเทศไทยมากเกินไปนะคะพี่น้องคะ ตอกป๊อกป๊อกค่ะพี่น้องค่ะว่านี่คือประเทศไทยนะจ๊ะ ไม่ใช่ประเทศ พม่าหรือเป็นประเทศอื่นที่คุณจะมาเรียกร้องสิทธิและกดขี่แบบไหนก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะจุดจบเป็นยังไงค่ะคนไทยพูดแล้วค่ะพี่น้องค่ะเชิญชาวพม่าออกจากประเทศไทยไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ คนไทยไม่เอาและก็จะไม่ทนอีกต่อไปเพราะว่าชาวพม่ามาออกลูกออกเหลนเยอะมากมายก่ายกองจนคิดว่านี่คือบ้านของตัวเองแล้วกะมังพี่น้องค่ะโอ้ยต้องขอโทษขออภัยนะคะที่ใช้คำศัพท์นี้คือเราอย่าคิดว่าอยู่ในยุคโบราณนะคะพี่น้องค่ะนี่ยุคไหนสมัยไหนแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่น้องค่ะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้ะเพราะว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกท่านค่ะยังอยู่กับ อี พี ต่อไปค่ะสำหรับแรงงานพม่านะคะที่เรียกร้องสิทธิมากเกินไปค่ะ มากจนอ่ะจริงๆว่าสิทธินี้เราไม่ควรจะเรียกร้องด้วยซ้ำทุกคนค่ะเราไม่ควรจะเรียกร้องด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรค่ะ อืม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่คุณจะมาเรียกร้องอะไรขนาดนั้นนะคะพี่น้องค่ะ เออเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นนะคะ ของอ่า คนไทยนะคะ กลับบ้านจริงหรอถ้าชาวพม่าอยากจะกลับบ้านขอให้กลับไปจริงๆเลยนะคะพี่น้องคะส่งกลับประเทศให้หมดนะคะและขึ้นบัญชีดำเลยสำหรับอ่า ชาวพม่าบางคนที่มาเหิมเกริมกับคนไทยนะคะพี่น้องคะบอกตรงๆนะว่าต่างด้าวออกมาเรียกร้องต่างๆนานาเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะคะมันเป็นเฉพาะแรงงานพม่าเท่านั้นที่เดือดร้อน มักจะเกี่ยวกับแรงงานทุกชาติว่าพม่าลาวเขมรจะลำบาก มากนะครับเออพี่น้องคะถ้าคิดอยากจะกลับก็ยินดีมากๆค่ะชาวบังคลาเทศนะคะเริ่มต่อ เอ็ม โอ ยู นะคะพี่น้องคะเข้ามาทำงานในประเทศไทยจำนวนมากค่าแรงถูกนิสัยดีขยันทำงานเกษตรก็ได้ทำงานโรงงานก็ดีทำงานประจำ ทำงานนะคะชาวประมงก็ได้ทำงานก่อสร้าง ก็ได้เก่งนะคะและพูดภาษาอังกฤษก็เก่งนะคะ แรงงานต่างด้าวลาวพม่ากัมพูชาหรือว่าเวียดนามนะคะทุกคนค่ะ ก็อย่าเหิมเกริมให้มากเกินไปนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือคอมเมนต์นะคะที่พี่ๆคนไทยได้คอมเมนต์เตือนสตินะคะ และก็ยังมีชาวพม่าเองนะคะพี่น้องที่มาคอมเมนต์นะคะยกตัวอย่างก็คือหนุ่มพม่าคนนั้นนะคะที่ออกมานะคะเว่าถึงว่าเออคนพม่าเป็นอะไรกันมากไหมนะคะพี่น้องคะ ถ้าจะกลับ ประเทศนะคะแก้เผ็ดคนไทยด้วยกันกับประเทศก็เชิญกลับได้เลยนะคะคนไทยไม่สนไม่แคร์พี่น้องค่ะเอาจริงๆนะคะพี่น้องค่ะพี่ว่าจะขออ่านนะคะ ข้ออ่าที่เขาเรียกร้องเนี่ย ให้พี่ๆฟังอีกนะคะว่าสำหรับเราอะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงมันน้อยหรือมันมากเกินนะคะ พี่น้องค่ะเอาจริงๆนะสำหรับแพรวาแพรวาคิดว่ามันมากเกินนะมันมากเกินจริงๆอะ และเราไม่เคยคิดอยู่ในหัวสมองของเราเลยนะว่าเราต้องมีแบบนั้นอะคือเขาบอกว่า เปิดข้อเรียกร้องนะคะแรงงานพม่าที่มีต่อไทยนะคะหนึ่งนักการเมืองที่พม่าสามารถ มาลี้หลบภัยในไทยโดยที่ต้องออกบัตรประจำตัวให้เฮ้ยคุณเป็น นักลี้ภัยนะพี่น้องคะ เป็นนักลบหลี่หนีภัยมาพึ่งไทยนะคะแต่ยังเรียกร้องให้ไทยเนี่ยออกบัตรประจำตัวให้ด้วย โดยที่ใช้บัตรประจำตัว ใช้ได้ตามเหมือนคนไทยเลยเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าพม่าเรียกร้องได้นะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะเออ สองนะคะแรงงานพม่าที่ทำงาน อ่า ทำงานในไทยนะคะจะต้องมี ที่อยู่อาศัยในไทยถูกต้องตามกฎหมายนะคะแรงงานพม่าสามารถใช้บัตร ใบเดียวในฐานะที่ อ่าในฐานะบัตรประชาชนไทยเอาไปทำธุรกิจอะไรก็ได้เลยโอ้โห แพรวาขอทำบ้างได้ไหมเออขอทำบ้างได้ไหมทุกคนในฐานะที่จะบอกว่าฉันมาอยู่ไทยนานแล้วฉันมาอยู่ไทยยี่สิบสามปีแล้วฉันขอทำบ้างได้ไหมเออมันเรียกร้องสิทธินี้ได้ไหมและเราต้องเอาอะไรไปค้ำประกันอะเออทุกคนคะ เอาจริงๆขอขอตัดบทหน่อยเถอะมันรู้สึกว่าอ่านแล้วมัน มันรู้สึกแบบเฮ้ยคุณกล้าเรียกร้องขนาดนี้เลยเนาะอันนี้คือเราไม่ใช่คนไทยนะ ยังขึ้นขนาดนี้นะทุกคนโอ้โหขอโทษขออภัยนะคะที่ไม่สำรวมนะทุกคนอะข้อที่สามนะคะ ลูกหลานของแรงงานที่ลูกหลานของแรงงานพม่าที่เกิดในไทยสามารถได้รับการศึกษาในไทยและ ได้ทำอาจและ อ่าฝึกทักษะภาษาการทำงานนะคะทุกคนในไทยได้ตามกฎหมายเหมือนที่ไทย โอ้โห สี่คือออกบัตรยังชีพให้แก่แรงงาน พม่าผู้สูงอายุ ให้ได้เหมือนคนไทย โอ้โห ห้า ตัวแทนพม่าสามารถมาอยู่ อาศัยในไทย ได้แบบถูกกฎหมาย โอ้โห รู้ลึงรู้ซึ้งกินใจมาก คุณพระคุณเจ้าคุณเรียกเอาอะไรมาเรียกร้องอือหือ หก พลเมืองชาวพม่าต้องสามารถ ต่ออายุบัตร ได้แล้วอาศัยอยู่ในไทยได้นานๆ โอ้โหเจ็ด ต้องสามารถ ระดมทุนเพื่อพลเมืองชาวพม่าในไทยได้แบบถูกต้องตามกฎหมายโอ้โห สงสัยคิดว่าพลเมืองของตัวเองมาอยู่ที่ไทยเยอะเกินไปจำนวนมากอาจจะครึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเลยคิดว่า แบบนั้นได้เลยเหรอคะงงนะอันนี้คือเป็นคำถามเป็นความสงสัยของแพรวานะคะถ้าหากว่าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนค่ะจริงๆก็เยอะอยู่นะคะขณะที่แพรวาทำงานอยู่นี่ก็ยังเยอะยอมรับว่าชาวพม่าเยอะมากค่ะก็เข้าใจนะคะเพราะว่าเออที่เขาก็ไม่ได้ ดีสักเท่าไหร่นะอันนี้คือเข้าใจแหละแพรวาก็เคยทำงานร่วมกับชาวพม่ามาเยอะนะทุกคนค่ะก็เข้าใจก็เห็นใจเขานะ แต่ตรงที่เรียกร้องสิบข้อเนี่ยมันเกินเกินที่จะเยียวยาจริงๆว่าคุณเอาอะไรมาคิดเออขอโทษขออภัยค่ะต้องใช้คำพูดนี้นะ อ่ะ นะคะเขาบอกว่าอืม แปดนะคะ ประชาชนชาวพม่าต้องสามารถสร้าง อ่ะสหายภาพอิสระในไทยได้ โอ้โหเก้านะคะแรงงาน จะต้องได้รับความอิสระ ในด้านต่างๆในไทยได้โอ้โห สิบแรงงานพม่าสามารถเปลี่ยนงานอะไรในไทยได้แบบอิสระ โอ้มากเกินไปไหมเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จนายยอดมาก ช่วยอธิบายหน่อยเถอะค่ะ ว่าสำหรับ พี่ๆคนไทยที่ได้ ฟังแบบนี้มีความคิดเห็นกันยังไงแพรวาเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนหลายท่านยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็นำเสนอคลิปนี้ข่าวนี้มากและก็ในไทยเนี่ยคือสื่อไทยเขาก็พูดถึงเรื่องนี้อย่างมากนะคะทุกคนค่ะมัน มันเกินไปไหม คำว่ามันเกินไปอ่ะไม่รู้จะเอาคำอะไรมาอธิบายนะคะพี่น้องค่ะสำหรับแพรวาคือไม่กล้าเลยและในหัวสมองของแพรวาจากที่มาอยู่ในไทยนานนี่คนอื่นจะคิดว่าเรา ไม่เหิมเกิมหรือว่าเราไม่ฉลาดหรือว่าเราไม่ใฝ่สูงก็อาจจะเป็นไปได้ทุกคน แต่ที่แน่ๆเราไม่กล้าคิดเลยเราไม่กล้าคิดเลย แค่เรามีโอกาสได้ทำงานเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยยังมีงานดีๆให้เราทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว โอ้ ถามว่าใครบ้างที่ไม่อยากอยู่ไทยแพรวาเข้าใจชาวพม่านะที่มาอยู่ไทยนานและหลงผิดคิดว่านี่คือประเทศตัวเอง หลงคิดว่าอยากจะใช้ชีวิตในไทยแบบสะดวกสบายอยากจะมีอิสระเหมือนคนไทยอยากจะมีสิทธิมากมายก่ายกองเหมือนคนไทยพูดง่ายๆคือทำไมชาตินี้ฉันไม่เกิดมาเป็นคนไทยแบบนั้นเลย ก็เลยมาเรียกร้องแต่ขอโทษค่ะ บุญมีแต่กำบังนะคะพี่น้องค่ะมันไม่ได้ค่ะต้องสำนึก ด้วยว่ามันเป็นไปยากค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้พี่นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วจ้ะหากช่องมาฟังแล้วมีความคิดเห็นในไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรว่าน้ำเด้อค่ะผิดพลาดประการไหนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วยความรู้อันน้อยนิดนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ